คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของพนมรุ้ง หรือปราสาทหินพนมรุ้งกันครับ พนมรุ้งหรือปราสาทหินพนมรุ้ง เป็นหนึ่งในปราสาทหินในกลุ่มราชมรรคา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านดอนหนองแหน ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ลงมาทางทิศใต้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ประกอบไปด้วยโบราณสถานสำคัญ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว สูงประมาณ สองร้อย เมตรจากพื้นราบ หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง คำว่าพนมรุ้งนั้นมาจากภาษาเขมรคำว่าวนำรุง แปลว่าภูเขาใหญ่ ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงลอดประตูทั้ง สิบห้า ในวันที่ สองถึงสี่ เมษายน และ แปดถึงสิบ กันยายนของทุกปี ดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า บาน ชาวบ้านจะเดินเท้าขึ้นมาเพื่อชมความอลังการที่ผสานระหว่างธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างของบรรพชน นอกจากนี้วันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม และ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมของทุกปี ดวงอาทิตย์ก็ตกส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า บานเช่นกันปัจจุบันปราสาทหินพนมรุ้งกำลังอยู่ในเกณฑ์กำลังพิจารณาเป็นมรดกโลก เช่นเดียวกับปราสาทหินในกลุ่มราชมรรคา ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นหนึ่งในปราสาทหินขอมของไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ และถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงภาพพื้นหลังตราสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยสำหรับปราสาทหินพนมรุ้งนั้นเป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสวะ มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขแมร์ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายานในช่วงแรกปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งสูง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ฟุต จากระดับน้ำทะเล ชื่อพนมรุ้งแปลว่าภูเขาใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด จารึกต่างๆที่นักวิชาการได้อ่านและแปลพอจะสรุปได้ว่า พระเจ้าราเชนทรวรมันที่สาม กษัตริย์แห่งพระนคร พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดได้สถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้ง ซึ่งในสมัยแรกๆคงยังไม่ใหญ่โตนัก ต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ทรงอุทิศที่ดินและค่าทาสถวายแด่เทวสถานพนมรุ้ง ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ณเรนทราทิต เจ้านายแห่งราชวงศ์มหิธรปุระที่ปกครองดินแดนแถบนี้ ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ผู้สร้างนครวัดได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้น และได้ทรงบำเพ็ญพรตเป็นโยคี ณ ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดูลัทธิไสวะ ซึ่งนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด ดังนั้นเขาพนมรุ้งจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาศที่ประทับของพระศิวะ องค์ประกอบและแผนผังของปราสาทพนมรุ้งได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวเส้นตรง และเน้นความสำคัญเข้าหาจุดศูนย์กลาง นั่นคือปราสาทประธาน ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านขวาของบันไดทางขึ้นสู่ศาสนสถานมีอาคารที่เรียกว่าพลับพลา อาคารนี้อาจจะเป็นอาคารที่เรียกกันในปัจจุบันว่าพลับพลาเปลื้องเครื่อง ซึ่งเป็นที่พักจัดเตรียมองค์ของพระมหากษัตริย์ ก่อนเสด็จเข้าสู่การสักการะเทพเจ้า หรือประกอบพิธีกรรมในบริเวณศาสนสถาน ชุมชนที่เคยตั้งอยู่บริเวณเขาพนมรุ้งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เพราะนอกจากมีบารายหรืออ่างเก็บน้ำ ซึ่งใช้ในพื้นที่ส่วนหนึ่งของปากปล่องภูเขาไฟเดิม เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่บนเขาอยู่แล้ว ที่เชิงเขามีบารายอีกสองสระ คือสระน้ำหนองบัวบารายที่เชิงเขาพนมรุ้ง และสระน้ำโคกเมืองใกล้ปราสาทหินเมืองต่ำ สระน้ำบนพื้นราบเบื้องล่างภูพนมรุ้งนี้ รับน้ำมาจากธารน้ำที่ไหลมาจากบนเขา นอกจากนี้ยังมีกุฏิฤาษีอยู่สองหลัง เป็นอโรคยาสารที่รักษาพยาบาลของชุมชนอยู่เชิงเขาด้วย บริเวณที่ตั้งของปราสาทพนมรุ้ง อาจเคยเป็นที่ตั้งของศาสนาพื้นถิ่นมาก่อนที่จะมีการก่อสร้างขึ้นเป็นปราสาทที่มีความใหญ่โตงดงาม สมกับเป็นกมรเตงชคตว่านำรุง ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งปราสาทพนมรุ้ง อันหมายถึงองค์พระศิวะในศาสนาฮินดูที่กษัตริย์เขมรทรงนับถือ การเปลี่ยนสถานที่เคารพพื้นถิ่นให้เป็นปราสาทตามแบบคติเขมร น่าจะเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนลักษณะการเมืองการปกครอง ที่ผู้นำท้องถิ่นมีความสัมพันธ์กับกษัตริย์เขมร โดยใช้ระบบความเชื่อทางศาสนา วัฒนธรรม และวัฒนธรรมท้องถิ่นเรามาดูเรื่องของพญานาคราชปราสาทหินถิ่นอีสานใต้กันครับ ในช่วงศตวรรษที่หก เขมรได้เข้ามาลงหลักปักฐานในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย หรือภาคอีสาน และอาศัยอยู่ในอาณาบริเวณซึ่งเป็นของประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ต่อมาอาณาจักรเขมรได้เข้ามาปกครองประเทศไทย ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่เจ็ด จนกระทั่งถึงช่วงกลางคริสตศตวรรษที่สิบสามวัฒนธรรมเขมรได้มีอิทธิพลเด่นชัดในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม โดยเฉพาะในบริเวณภาคอีสานอย่างที่เห็นอาทิเช่นปราสาทหินพิมายและปราสาทพนมรุ้ง สังคมเขมรถือว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ อาทิ หนึ่ง พญานาคเป็นสัญลักษณ์แทนบรรพบุรุษเขมรและการสืบต่อเผ่าพันธุ์ สอง พญานาคเป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นผู้มีบุญ อำนาจเทวาสิทธิ์ สาม พญานาคเป็นสัญลักษณ์แทนผู้ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา สี่ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าฝนที่บันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสวงสวรรค์กับโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้พญานาคจึงปรากฏอยู่ในงานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ในที่ต่างๆ เช่น สะพานนคราช ในพื้นที่อุทยานปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สะพานนาคเปรียบเสมือนสะพานรุ้งที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ตั้งอยู่หน้าประตูซุ้มทางทิศใต้ก่อนเข้าสู่ปราสาทหินพิมายสะพานนาคยกพื้นขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณ สองจุดห้า เมตรมีบันไดทางขึ้นสามทางที่เชิงบันไดแต่ละทิศทำเป็นรูปนาคเจ็ดเศียรประดับอยู่ทั้งสองข้างทางขึ้นราวสะพานหรือบันไดทำเป็นลำตัวพญานาครูปนาคเจ็ดเศียรมีรัศมีเชื่อมเป็นแผ่นเดียวกันเป็นศิลปะแบบนครวัดสะพานนคราชในพื้นที่อุทยานปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ก่อด้วยศิลาทรายมีผังเป็นรูปกากบาทยกพื้นสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรมีบันไดทางขึ้นสามทางคือด้านทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออกชาลานี้ล้อมรอบด้วยนาคราวลูกกรงราวสะพานทำเป็นลำตัวพญานาคปลายสุดแต่ละด้านของราวลูกกรงมีเศียรนาคเป็นนาคห้าเศียรมีรัศมีเชื่อมติดต่อเป็นแผ่นเดียวกันประดับลวดลายตกแต่งในแนวนอนซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของศิลปะร่วมแบบนครวัด สะพานนคราชสร้างตามความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลของศาสนาฮินดูว่าสายรุ้งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์และนาคเป็นสัญลักษณ์แทนสายรุ้งสะพานนาคจึงเปรียบเสมือนสะพานรุ้งที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์โดยรอบตัวปราสาทในพื้นที่อุทยานปราสาทหินเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์มีสระน้ำสี่สระล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัวแอลก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาคที่มุมสระสลักเป็นนาคห้าเศียรความโดดเด่นที่สำคัญอีกอย่างก็คือนาคที่ขอบสระทั้งสี่เป็นนาคแบบเศียรโล้นไม่มีแผงรัศมีซึ่งเป็นศิลปะแบบปาปวนอย่างแท้จริงนาคนั้นไม่มีหางซึ่งปลายสุดของนาคจะมีเศียรจรดหัวท้ายวิเคราะห์โดยสรุปก็คือการศึกษาศิลปะขอมอาศัยความแตกต่างของศิลปกรรมเป็นเครื่องกำหนดอายุโดยเฉพาะนาคไม่ว่าจะประดับอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของโบราณสถานเช่นนาคปลายซุ้มหน้าบันของศิลปะสมัยบันทายศรีศิลปะคลังครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่สิบหกมีลักษณะเป็นหน้าการมีแขนสองข้างคล้ายนาคที่มีรัศมีเล็กๆบนเศียรคล้ายๆมงกุฎเล็กๆที่ไม่ติดกันในแต่ละเศียรนาคปลายซุ้มหน้าบันและนาคประดับทางเดินของศิลปะสมัยปาปวนครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่สิบหกเช่นที่ปราสาทเขาพระวิหารและปราสาทเมืองต่ำมีลักษณะเศียรเกลี้ยงๆคล้ายๆหัวงูธรรมชาติหรืออาจจะเรียกให้จำง่ายๆว่านาคหัวโล้นก็ได้ส่วนนาคสมัยนครวัดพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดเช่นที่ปราสาทหินพิมายและพนมรุ้งมีลักษณะเป็นนาคแผ่พังพานแต่ละเศียรมีเครื่องประดับที่เป็นรัศมีติดกันตามแนวนอนต่างกันแต่เพียงนาคพิมายมีเจ็ดเศียรนาคพนมรุ้งมีห้าเศียรตามตระกูลนาคทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากบล็อกของย้อนอดีตในเว็บไซต์ บล็อกดิต ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ